โอ้ย จิ้งหรีดใหญ่บ่ท่อกัน โตป่งปีกเต็มปีกแล้ว เริ่มฮ้องแล้ว เฮ็ดจั่งใดน้อ ม่วนบ่ทันได้ป่งปีก กะฮ้องก็เต็มโต 30 มื้อ สมาขี้เคี้ยวแท้ละล่ะ ฮ้องกีกกีกอยู่หนึ่งหั่น กำลังลอกคราบ 32 มื้อ ตื่นเสียงคนมา โตเต็มปีกก็หลายแล้ว เสียงฮ้องก็มีแล้ว เริ่มส่งเสียงฮ้องแล้ว โอ้ย สะดิ้งขนาดเลย เคี้ยวขนาด บ่ทันได้ฮอด 35 มื้ออยู่ จะมาสิได้เงินไวแท้น้อ ข่อยก็ได้ บ่ฮอด 40 มื้อดอกพี่น้อง มันสิได้กิน มันสิไข่เต็มท้อง มันฮ้องแล้ว ถ้ามันฮ้องนี่คือมันเอิ้นหาคู่เพิ่นว่า ซุมโตเต็มปีกนี่ อันนี้ซุมลอกคราบ ฮ้องก็ลอก ลอกคราบบ่ทันได้แล้วก็มีคาอยู่น้ำ ซุมบ่ทันได้ป่งปีกก็มี เต็มปีกแล้วก็มี อันเต็มปีกแล้วนี่ละฮ้อง แม่นๆ ได้ยินเสียงบ่ น้อง อันนี้ลอกคราบ กำลังลอกคราบ ลอกบ่ทันได้แล้ว ลอกคราบแล้วก็ ตัวลอกแล้วก็เต็มปีก ตัวบ่ทันลอกก็มี อันนี้เอาผักมาให้กิน เพราะว่าช่วงมันกำลังลอกคราบ คิดว่ามันสิ เทิงอากาศร้อนคัก มันสิเครียด ก็เลยเอาผักมาใส่ให้จักหน่อย ให้กิน เปลี่ยนแนวใส่น้ำ เปลี่ยนจากขุยบักพร้าว เอาน้ำใส่แล้วก็เอาหิน ล้างหินมาวางง่อยน้ำไว้ ให้มันง่อย ให้มันง่อย ภาษาอีสาน ง่อยกินน้ำ ภาษาไทยเอิ้นอิหยังล่ะ มันออกมากินอาหาร หลายคักแล้ว ปีกเต็มใกล้สิเบิดแล้ว เอาใบไม้ให้กินก็จนแห้งแล้ว กินแก้เครียด เสริมวิตามิน อันนี้อีกคอกหนึ่ง ตัวนี้น้อยกว่า น้อยกว่าจะเป็นอาทิตย์พุ่นละตัวนี้ แต่ว่าใหญ่ก็สิเท่อกันแล้ว
เจ้าก็ว่า
นี่ อากาศร้อนจักหน่อย
ขึ้นมาแล้ว
อากาศร้อนจักหน่อยก็เลยเปลี่ยนน้ำให้มัน
ให้มันเห็นคนนำอย่าเห็นแต่เกียดโอ้ยเห็นแต่มันกินเอาละบ่เริ่มแล้วบ่นี่
เอ้ยลืมแล้ว
อุ้ยชัด
กินผักเป็นว่าบุ
เงยหน้าขึ้นนำเนี่ย เฮาออกสิมาเพิ่นได้ยินบ่นี่
ได้ยิน
ฮะ
<laughs> ได้ยิน
เงยหน้าขึ้นนำเจ๊แดง บ่
ได้ยินจ้ะ
กว่าสิรวยได้กว่าสิเป็นเศรษฐีได้คือเจ๊แดงเนาะว่าแล้วก็ได้
โอ้ยบ่ทันได้เป็นเศรษฐีดอกเป็น สมพรปากเด้อให้เป็นเศรษฐีอีหลี
มึงละเฮ็ดแน่ พุ่น ข้อยก็ผู้หนึ่งล่ะอยากเป็นคือเรา <laughs> มาศึกษาคือกันล่ะ
มาดูงานจ้ะเพื่อนสาวมาดูงานศึกษาเรียนรู้
มาศึกษาคือกันล่ะ
ศึกษาเรียนรู้จะไปเฮ็ดอยู่บ้านน้ำยา พุ่นน่ะ อากาศร้อนหลายแมงขึ้นมาเล่น ว่าแม่นมันสิบ่มี ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้แดงให้นำแหน่เด้อค่ะ